อยู่ว่าตรงไหนนี่ไงฮะประตูล็อกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะก็ได้กับตรงนี้ก่อน
ไม่ถึง เดี๋ยวก็ตกท่อระบายน้ำหรอกวิไปกดบ้านเขาอีก บ้านเขามานี่เลย ไอหมูน้อยเนี่ย
อ้าวก็ไม่
หัวนี่ก็หยองจริงไง ไปนู่นไปเร็ว
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
ไปขี่เร็ว ขี่ไปนู่นเลย
ก็สงสัยกดบ้านผิดมั้ง แล้วบ้านเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ยไม่ทันละ
บ้านเราอยู่ตรงไหน
โอ้ยรอหน่อยดิ
โอ้ยบ้านมัน
อย่าไปไกล เดี๋ยวหมามาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มีไฟด้วย
บ้านเราอยู่ตรงนี้ ไม่เห็นมีใคร
หันหน้ามาด้วย
บ้าน
หันหน้ามาหน่อยไม่เห็นหน้า
บ้านเราใครกว่า